สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่มารับชมช่องกดชาฮิลลิ่งนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะกัลยาณมิตรเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ วันนี้ก็เปิดไพ่นะคะทำนายสื่อสารกันนะคะ กับไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ กลับมาเป็นคลิปแรนดอมเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ทราบว่าจะเป็นพลังงานของใครนะคะ ที่มารับชมช่องกดชานะคะ วันนี้ก็ให้ครูไพ่สำหรับนี้นะคะ เป็นการสื่อสารเป็นตัวแทนบอกกล่าวกันนะคะ วันนี้กดชายังไม่ได้ตั้งชื่อหัวข้อนะคะ ก็ให้ไพ่นะคะเปิดออกมานะคะว่าจะเป็นชื่อหัวข้อเรื่องใดนะคะ ในการสื่อนะคะถึง การเข้ามารับฟังช่องกดชาฮิลลิ่งวันนี้นะคะ นี้เรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะกดชาก็ขอสับไพ่ก่อนนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์ของทุกท่านนะคะ ในการสื่อสารนะคะ รวมทั้งเทวดาประจำตัวของทุกท่านอีกด้วยนะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานนะคะว่าครูไพ่นะคะสำหรับนี้นะคะ อยากสื่ออะไรนะคะ กดชาขอเปิดไพ่สัก5ใบแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานใบแรกกันก่อนนะคะ ว่าครูไพ่อยากบอกเรื่องราวอะไรนะคะ ใบแรกนะคะ เป็น Page of Pentacles ค่ะ กับไพ่ใบแรกของเรานะคะ บ่งบอกว่า คนที่มารับชมช่องกดชาวันนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับ ไพ่อยากเล่าเรื่องสื่อสารนะคะ แบบเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบ เรียนรู้นะคะ อะไรใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการงาน การเงิน ทักษะ skill ที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็คุณยังอยากจะเป็นคนที่พัฒนาอย่างแท้จริงนะคะ ในการลงมือทำ เหมือนกับว่าคุณกำลังจริงจังแล้วก็จริงตั้งหน้าตั้งตานะคะ ในเรื่องของ การทำชิ้นงานนี้นะคะ คุณมีความตั้งใจสูงนั่นเองค่ะ แล้วก็ข่าวดีเล็กๆนะคะ จะทำให้คุณเติบโตนะคะ จากการทำชิ้นงานเล็กๆของคุณตรงนี้นะคะ มาสู่ในอนาคต มันเหมือนกับว่า คุณพร้อมที่ จะเรียนพร้อมที่จะเปิดใจนะคะแล้วก็เน้นในเรื่องของความ มั่นคง เหมือนกับว่าไม่รีบร้อนนะคะเหมือนกับว่าตอนนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เพิ่งถูกหว่านถ้าคุณขยันแล้วก็คุณอดทนนะคะเมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตในอนาคตแน่นอนนะคะแล้วเรามาดูกันต่อนะคะว่าการสื่อสารตรงนี้นะคะ ไพ่อยากจะสื่ออะไรอีกนะคะเป็นเรื่องราวนะคะ ใบต่อมานะคะที่กดชาติจับได้ Three of Swords นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะประกบคู่กับ Three of Swords ค่ะ King of Cups นะคะ จะขออนุญาตขยับนิดนึง แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะคะเป็น Three of Swords นี้นะคะ พลังงานนี้นะคะก็บอกว่ามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่คุณอาจจะมีความผิดหวังหรือว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างมานะคะ เป็น ความเสียใจความผิดหวังหรือว่าความเจ็บปวดนะคะ จากการ เขาเรียกว่าแผลเก่าของคุณก็ได้นะคะหรือว่า เป็นสิ่งที่คุณจะต้องยอมรับมันนะคะในสิ่งที่ผ่านมานี้นะคะ เพื่อ ที่คุณจะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในการทำหน้าที่ ของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ บอกได้ว่า ถ้าคุณ ผ่านความ ที่แต่ว่าไพ่ไม่ได้บอกว่าจบนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่า คุณน่ะประคองหัวใจได้นะคะคุณเป็นคนที่ ควบคุมอารมณ์นะคะ ได้ดีหรือว่าได้เก่ง คุณเป็นคนที่รักลึกนะคะ แต่ไม่แสดงตัวออกแรงนะคะมันเหมือนกับว่า King of Cups เนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกนะคะแต่ว่า เป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ แล้วก็เลือกที่จะสงบมากกว่า นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณสามารถคุมจิตใจคุมอารมณ์นะคะจากเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตได้นะคะไม่ว่าคุณจะเจออะไรที่ผิดหวังมานะคะ บาดแผลนั้นนะคะมันก็อาจจะอยู่ในใจของตัวคุณเองนะคะ แต่ว่าไพ่นะคะชุดนี้กำลังบอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ หรือความตั้งใจจากใจจริงของคุณนะคะ แต่บาดแผลนี้นะคะ มันอาจจะอยู่ในใจของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ทางออกนะคะไม่ใช่เป็นการหนีปัญหานะคะแต่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้วก็คุณก็เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีอีกด้วยนะคะแล้วมาดูพลังงานกันนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรอีกนะคะ เหมือนกับว่า กชาคิดว่าไพ่ น่าจะเป็นการ เตือนสติเรามากกว่านะคะแล้วก็เป็นการบอกหรือว่าเป็นการสอนเชิงจิตวิญญาณนะคะในการสื่อสารนะคะ จากไพ่นะคะ ที่เชื่อกันในศาสตร์นี้นะคะถ้าหากว่าเราเชื่อกันนะคะไพ่ก็เป็นการสื่อสารได้ดีนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Seven of Pentacles นะคะ กดชาขอเปิด แล้วก็เป็นไพ่ดาบนะคะ Two of Swords นะคะ ไพ่ที่กดชาเปิดได้ก็จะมี The Emperor นะคะ Two of Pentacles 2เหรียญ Three of Wands 3ไม้เท้า The Devil นะคะ ขออนุญาต The Devil ขออนุญาตวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็ The Moon ค่ะ ใต้สำรับเรานะคะ เป็น Two of Wands 2ไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานบ่งบอกว่า พลังงานของคุณคนนี้นะคะ The Emperor เนี่ย เป็นพลังงานที่มีอำนาจนะคะ มีกรอบกติกานะคะแล้วก็เป็นคนเหมือน จะมีอีโก้นะคะเขาคนนี้มีอีโก้ค่อนข้างที่สูงเหมือนกันนะคะแล้วก็ ระดับของคุณนะคะ จะต้อง balance นะคะในเรื่องนี้นะคะ เพราะไพ่บอกว่าการที่คุณจะใช้เหตุผลมากกว่าหัวใจนะคะไม่ชอบ อะไรที่ มันไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ไพ่สองใบนี้นะคะเป็นพลังงานนะคะที่กดช้าอยากจะสื่อสารควบคู่กันไปก่อนนะคะก่อนที่จะเปิดไพ่รวมนะคะSeven of Pentacles นี้นะคะดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะคุณกำลัง รอคอยอะไรบางอย่างให้บังเกิดผลอยู่นะคะ คุณอาจจะมี การถามตัวเองนะคะ ว่าตรงเนี้ยไพ่ใบเนี้ย การรอคอยกับสิ่งใดที่คุณทำลงไปนะคะว่ามันคุ้มไหมนะคะแล้ว ควรไปต่อหรือเปล่าหรือว่าควรจะตัดสินใจอย่างไรทันทีเพราะว่ามันเป็นการรอผลนะคะ สถานการณ์นี้นะคะมันทำให้ คุณเนี่ย กลัวที่จะเจ็บกลัวที่ เลือกแล้วมันก็ต้องใช้เหตุผลแล้วก็ความรู้สึกทั้งๆที่ การ ปิดตาของคุณนี้นะคะมันบอกถึงคุณยังไม่แน่ใจคุณยังลังเลอยู่นะคะ มันเป็น เหมือนกับถ้าให้ กดชาติตีออกจากหน้าไพ่นะคะมันเป็นเหมือนกับการงานนะคะที่ควบคู่กันไปกับในเรื่องของหัวใจของคุณนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ถ้วยกับไพ่ดาบขึ้นมานะคะมันเป็นเหมือน คุณกำลังรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คุณยังลังเลตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าการรอคอยเนี้ยมันจะคุ้มกันหรือเปล่า มันเป็นคุณต้องใช้เหตุผล กับความรู้สึก นะคะ เหมือนกับว่าคุณยืนอยู่ตรงกลางเนี้ยระหว่างจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะคะมันเป็นการตัดสินใจของตัวคุณเองนะคะเพราะว่าอดีตของคุณนะคะอาจจะมีในเรื่องของบาดแผลความผิดหวังนะคะ ความเศร้าอะไรต่างๆก็ตามนะที่คุณได้เผชิญนะคะแล้วความรู้สึกเนี้ยมันก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในจิตใจของคุณนะคะคุณก็เลยเหมือนกับว่า เลือก รอประเมินผลดูก่อนเหมือนกับว่าคุณให้เวลามันตัดสินนะคะคุณยังไม่แน่ใจคุณยังลังเลอยู่นะคะเมื่อไพ่ใบนี้ออกมันเป็นเหมือนกับเรื่องราวเนี้ย มันเป็นเหมือนกับชีวิตคุณเนี่ยมีทั้งงานมีทั้งคนนะคะที่คุณจะต้องตัดสินใจพร้อมๆกันนะคะจากไพ่เล่าเรื่องนี้นะคะ และทีนี้กดชาขอเปิดนะคะสัก5ใบนะคะหลังจากพลังงานนี้นะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ขอเปิดดู5ใบนะคะ เป็นการเล่าเรื่องนะคะไปในตัวนะคะกดชาพอจะจับจุดแล้วนะคะว่าตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะคุณหัวสมองคุณเนี่ยก็มีการเริ่มอะไรใหม่ๆในเรื่องเกี่ยวกับงานใช่ไหมคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็น ทางเลือกนะคะในด้านของหัวใจและก็อารมณ์นั่นเองค่ะกดชาพอจะจับถูกแล้วนะเพราะว่ามันมีไพ่ขึ้นมานะคะ ขอ5ใบนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรอีกนะคะ The Emperor นะคะ ขอ5ใบเลยนะคะ Two of Pentacles ค่ะ2เหรียญ Three of Wands นะคะ แล้วก็ Devil ค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ขอขยาย Wheel of Fortune หน่อยนะคะ The Moon นะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็น Two of Wands นะคะ กดชาขอปิดอันนี้ละกัน ตอนนี้ไพ่ และไพ่ที่กดชาจับได้นะคะ ใบแรกก็จะเป็น The Emperor นะคะ ใบต่อมานะคะ เป็น Two of Pentacles ค่ะ 2 เหรียญ ใบต่อมานะคะ เป็น Three of Wands นะคะ 3 เหรียญโทษค่ะ 3 ไม้เท้า แล้วก็ใบต่อมานะคะ The Devil นะคะนี่กดชาขออนุญาตวางแบบนี้เนาะ The Devil แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็ใบต่อมาเป็น The Moon นะคะ ใต้สำรับเรานะคะ เป็น Two of Wands 2 ไม้เท้านะคะ วันนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีพลังงานของใครบางคนนะคะ เป็น The Emperor นี้นะคะ กำลังมาควบคุมอำนาจ ความจริงอะไรนะคะ ที่อยู่ในตัวคุณ คนคนนี้นะคะ มีอะไรบางอย่างไหมคะ ที่ดูเหมือนว่าจะคุมเกมนะคะ คุมในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่า เป็นในเรื่องของกรอบกติกานะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์นี้นะคะ บอกได้เลยนะคะ มันจะมีตัวในเรื่องของกิเลสนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวโยงนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ กรรมนะคะ อะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยที่มันดูเหมือนตัดกันยากนะคะ เพราะว่าตัวเดวิลเนี้ยมันก็ไม่ได้ว่าจะเลวร้ายสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นเหมือนกับว่า มันเป็นความหลงนะคะ หลงมากกว่าการ เลือกที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ The Emperor นี้นะคะ ก็บ่งบอกว่า เขาเข้ามานะคะในเรื่องของ อยากจะคุมเกมนะคะ แล้วก็ใช้ จริงๆแหละ The Emperor เนี่ย เขาเป็นคนที่เหตุผลมากกว่าหัวใจนะคะ แล้วก็ไม่ชอบความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวคนนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ แบ่งเวลานะคะ เหมือนกับคุณก็พยายามประคองทุกอย่างนะคะ ให้ถูกทิศถูกทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการหลายอย่างพร้อมกันนะคะ คือคุณยัง เขาเรียกว่ายังลังเลยังแบ่งเวลาในเรื่องของการทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วคุณก็ต้องประคองนะคะในส่วนของตัว The Emperor เนี้ย ไม่ให้ เหมือนไม่ให้มันพังหรือไม่ให้มัน เสียหายตรงนี้นะคะแล้วก็ ต่อมานะคะคุณเป็นคนที่มองอนาคตวางแผน นะคะในอนาคตเนี่ยคุณเหมือนกับ รอจังหวะนะคะรอดูทางดูผลลัพธ์ก่อนว่าคุณจะไปต่อดีหรือว่าความหวังเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะคะเพราะว่ามัน ดูเหมือนว่าคุณจะมองอนาคตไปด้วยการไกลนะคะแต่ใจคุณอะ ก็เหมือนกับว่า ไม่ได้แบบ ใจคุณยังมองไกลไม่ได้คิดแบบอะไรสั้นๆหรือว่าหนีปัญหาประมาณนี้นะคะเมื่อ The Devil นี้ปรากฏมานะคะก็บอกว่าความผูกพันนี้มันเหมือนกับตัดยากมันเป็นความหลงความยึดติดนะคะมันมีแรงดึงดูดสูงนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะจะมีทั้งสุขและก็ทั้งทุกข์นะคะที่ตามมารู้ว่ามันไม่ดีต่อใจแต่ก็ยังเหมือนกับยังปล่อยไม่ได้ยังตัดไม่ได้นะคะไพ่กำลังบอกว่า บอกตรงๆเลยนะคะว่าผูกพันกับอารมณ์แล้วก็ความเคยชินด้วยกิเลสของใจนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาค่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะวงจรที่กำลังหมุนมาเหตุการณ์ที่อยู่นอกการควบคุมเหนือเวลาบางอย่างนะคะกำลังจะเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะต่อให้ คุณจะพยายามคุมเกมแต่มันก็ยังมีในเรื่องของโชคชะตาตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ The Moon นะคะความกลัวนะคะความลังเล ในใจลึกๆนะคะมันดูเหมือนว่า คุณยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็การสื่อสารเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันยังสับสนอยู่นะคะคุณต้องฟังนะคะ สัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นหรือว่า เปลือกนอกนะคะคุณต้องดูให้มันลึกกว่านี้นะคะในที่มาที่ไปนะคะแล้วก็ไพ่ ใต้สำรับของเรานะคะก็เป็น2ไม้เท้าเนี่ยนะคะบอกว่าจุดตัดสินใจเนี่ยนะคะเป็นจุดใหญ่ที่กำลังตามมานะคะบอกว่า ทางเลือกนะทางเดินนี้นะคะไม่สามารถที่จะยืนสองฝั่งได้ตลอดนะคะแต่ใจคุณนะรู้แล้วคำตอบเนี่ยว่าคุณจะก้าวไปต่อยังไงเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณน่ะมันบอกว่าถึงเวลาที่จะจริงจังแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่า มีใครคนหนึ่งนะคะมาคุมเกมนะคะ คุมความลังเลนะคะแล้วก็ความหวังมันเป็นความผูกพันลึกตัดยากนะคะกำลังเข้าสู่ในเรื่องของจุดเปลี่ยนแต่ทุกอย่างเนี่ยยังคลุมเครือทำให้ใจเนี่ยมันยังกลัวอยู่นะคะ ไพ่ยังบอกเลยนะคะว่าไพ่เนี่ยมันไม่ได้มีดีหรือร้ายนะคะ แต่ว่านี่คือความสัมพันธ์ที่สถานการณ์ที่จะสอนบทเรียนให้คุณสำคัญมากกว่านะคะ แล้วเหมือนกับว่าไพ่จะถามนะคะว่าสิ่งนี้ที่ควบคุมคุณหรือว่าคุณจะให้ ตัวคุณจะควบคุมสถานการณ์ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเหนื่อยนะคะเพราะว่ามันมีเดวิลแล้วก็ความกลัวคือสัญชาตญาณมันเตือนแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะกำลังมาไม่ว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะคะเรามาเช็คพลังงานกันดูนะคะว่า อีกฝ่ายหนึ่งนะคะเขาคิดยังไงจริงๆแล้วนะคะ ให้ไพ่ช่วยดูนะคะเดี๋ยวกดชาขอเก็บอันนี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ จากครูไพ่นะคะสำหรับนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งนี่นะคะเขาคิดอย่างไรจริงๆแล้วนะคะ กดชาขอสัก5ใบนะคะ เช็คพลังงานกันนะคะ5ใบนี้นะคะ ใบแรกนะคะ Ten of Pentacles ค่ะ ใบที่2นะคะ Six of Cups นะคะ ใบที่3นะคะ The Hierophant ค่ะ ใบที่4ค่ะ Strength นะคะ ใบที่5ค่ะ Page of Wands นะคะ คำชี้นำจาก ไพ่สำหรับนี้หรือว่าครูไพ่ของเรานะคะก็เด่นมากนะคะไพ่ใบแรกนี่ก็เป็น อุ๊ยขอโทษค่ะ <laughs> กดชาไปโดนไพ่ใบแรกนี่ก็เป็น Six of Swords นะคะ Six of Swords เนี่ยเหมือนกับสามใบเนี้ยมันเกี่ยวโยงกับทั้งเรื่องของวิธีวางตัวทางออกแล้วก็พลังงานที่คุณควรเป็นชัดมากเลยนะคะ ไพ่กำลังบอกว่าให้คุณน่ะ ถอยออกมาจากความวุ่นวายทางใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าใจไม่สงบใจคุณไม่นิ่งนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องตัดขาดจากอะไรแต่ว่าให้คุณน่ะ กลับมาดูแลใจตัวเองในพื้นที่ที่สงบของตัวคุณเองนะคะถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่า มันวุ่นวายนะคะแล้วก็ ไม่มันเป็นพลังงานที่ไม่ต้องตัดนะคะแต่ว่าให้คุณน่ะกลับมาดูใจของตัวเอง พาตัวเองไปในพื้นที่ที่สงบที่คุณคิดว่ามันน่าจะไปนะคะคุณอาจจะ ไปอยู่กับธรรมชาตินะคะคุณอาจจะ เขาเรียกอะไรคะสิ่งที่คุณรัก skill ที่คุณจะทำดีกว่านะคะ มันเป็นการย้ายพลังงาน ในตัวคุณไปในทางทิศทางที่ดีนะคะที่คุณจะ ไม่พบเจอกับความทุกข์นะคะแล้วก็ไพ่ใบต่อมานี้นะคะ คุณรู้นะคะคุณเก่งคุณสามารถดูแลตัวเองได้อยู่แล้วไพ่บอกว่าให้คุณกลับมาดูแลตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวของคุณเองความมั่นคงชีวิตจริงหน้าที่การงานการเงินของคุณและก็ในเรื่องสุขภาพของคุณต้องเป็นหลักสำคัญ ให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็ความอบอุ่นของตัวเองก่อน คือเหมือนกับว่า ไพ่กำลังบอกว่าให้คุณกลับมาดู ทางด้านของตัวคุณเองทั้งหมดเลยภาพรวมนะคะเป็นพลังงานของคนที่ไม่ขอแต่พร้อม นะคะ ถ้าเขาคู่ควรกับคุณนะคะ ก็ไม่ต้องขอนะคะแต่พร้อมให้ถ้าเขาคู่ควรกับคุณนะคะไพ่กำลังจะสื่อแบบนี้นะให้คุณตั้งหลักให้มั่นแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะจัดสรรจัดวางไว้ให้เองค่ะแต่คุณต้องกลับมาดูแลตัวเองให้มันดีก่อนนะคะ แล้วก็ King of Wands พลังงานในตัวคุณเนี่ย เป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็คุณเป็นตัวกำหนดทิศทางของชีวิตของตัวคุณเองด้วยอย่ารอให้ใครมาชี้ชะตาตัวคุณนะคะคุณมีความมั่นใจในตัวเองมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วไม่ใช่การ ยอมนะคะ เหมือนกับว่าไพ่กำลังบอกว่าอย่าให้อะไรมายอมกดในชีวิตของคุณ นะคะ เพราะว่าคุณจะรู้นะคะจากการเปิดไพ่3ใบนี้ออกจากความสับสนกลับมาดูแลตัวเองให้มั่นคงนะคะแล้วก็ยืนในพลังของ ตัวคุณที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็ คุณต้องเดินนำชีวิตตัวเองนะคะไพ่บอกว่า ไม่ให้คุณวิ่งไล่ใครไม่ให้คุณวิ่งตามใครนะคะแต่ให้คุณน่ะกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็ทำบทบาทหน้าที่ของตัวคุณเองนะคะโอเควันนี้ก็ ไพ่ก็ชี้นำคุณเท่านี้นะคะในการทำนายเนาะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะกชาก็เป็นตัวแทนในสื่อของการทำนายไพ่นะคะทาโร่สำหรับนี้นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กดชาในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะหรือถ้าอยากจะฟังคลิปที่กดชาได้พูดไปนะคะในการสื่อสารกับไพ่คือทุกอย่างเนี่ยกดชาให้ครูไพ่เขาเป็นคนสื่อสารนะคะในการเปิดไพ่นะคะว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรหรือว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรในการสื่อสารนะคะมันเป็นเหมือน การรีเซ็ตพลังงาน ต่อกันนะคะแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะรู้นะคะเราไม่ได้รู้นะคะเราก็ให้ครูไพ่เนี่ยเปิดออกมาในการทำนายนะคะก็ฝากด้วยนะคะกับคลิปนี้แชร์ได้นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์วันนี้ก็จบคลิปเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่รับฟังและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ